สวัสดีค่ะ ภารกิจวันนี้ก็จะถมหลุม หาดินมาถมหลุม เอาตรงโน้นเอาตรงโน้น จะตั้งให้ดูตั้งตรงไหนดี ตั้งตรงไหนดี คือเอาก็ได้ยืนตรงนี้ ได้แล้ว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  ได้มาแล้วกองหนึ่ง ได้แล้วได้แล้ว เล็กน้อย เหยียบเหยียบให้มันแน่น แล้วค่อยเหยียบค่อยเหยียบ เหยียบกดลงกดลงให้ดินแน่น ขี้ฝุ่น ขี้ฝุ่นเป่าใส่รถเต็มเลยแบบนี้ นี่ ขี้ฝุ่นเต็มเลย นั่งดูก่อน วันนี้เขาเรียกว่างานกินหมูงานง่ายงานฟรี <laughs> งานฟรีนะจ๊ะ นี่ก็ท้องฟ้าก็สวย สวยสวยสีฟ้า ขากล้องมันหมุนตาม ตามรถ รถไปก็หมุนไปหมุนไป ให้ดูหลุมถมเสร็จแล้วหลุม หาไม่เจอแล้วใช่ไหมหลุมถมเรียบร้อย ใครเอ่ยมองไม่เห็นคอมเมนต์ สวัสดีค่ะ แล้ว สุขเสร็จเขาลงจอดเสร็จแล้วงานเสร็จแล้ว เขาลงจอดเข้าร่ม เข้าร่มเข้าร่ม ไปจอดใต้ต้นไม้ ร้อย ไปเราก็ไปดีกว่า บ๊ายบาย